ผึ้งเอาสูตรและวิธีการทำตะโก้เปียกปูนใบเตยกะทิสดมะพร้าวอ่อนมาฝากกันนะคะเผื่อเพื่อนๆเอาไปทำขายกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะเราจะทำตัวกะทิก่อนนะคะใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปนะคะจากนั้นเอาน้ำละลายแป้งให้หมดแล้วเติมหัวกะทินำไปกรองและนำไปกวนกวนจนตัวกะทิเนียนข้นแบบนี้เติมมะพร้าวอ่อนลงไปตักใส่ถ้วยรอเดี๋ยวเรามาทำตัวเปียกปูนใบเตยใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปนะคะแล้วก็นวดค่ะจากนั้นนะคะเอาน้ำปูนใสละลายแป้งให้หมดเลยนะคะแล้วก็เติมน้ำใบเตยทำการคนนะคะแล้วก็กรองพอกรองเสร็จทำการกวนกวนจนตัวแป้งเหนียวเหนบหนาบใสขึ้นในระหว่างที่กวนเติมน้ำปูนใสได้นะคะเราจะกวนจนแป้งสุดเนียนข้นแบบนี้แล้วก็บีบใส่ตัวกะทิแบบนี้นะคะแต่งหน้าด้วยตัวงาขาวคั่วตกแต่งด้วยใบเตยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับตะโก้เปียกปูนใบเตยของเรานะคะเพื่อนๆลองเอาไปทำกินดูหรือว่าทำขายสร้างรายได้สร้างอาชีพ